สุขีหมั่นเสมอมันคือเก่าพี่น้อง
กูเกลือเข่าเฮ็ด เข่าเครื่องห้องหัวลงมาให้บอกกิน
มื้อวานนี่น้ำเต็มไฮ่นา ได้จั่งว่าบกเบิดแหละ สูบน้ำดำนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นะ อาบไปเลย ยกขึ้นดู ยกขึ้น ยังคือโบกไวแท้บ่
คอยร้อยไถไปตามมันนี่เลยนะ
วิวท่งไฮ่ท่งนา ฝนตกหยี่ๆ อยู่เด้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ ฝนตกอยู่ตอนนี้นะ แต่มันก็ตกบ่แฮง อิหยังตะกร้าตาพุ้นน่ะ เพิ่นสิเอาลงไปบ่ ก็ได้ว่าบ่เอาลง
ลงแล้วก็เพิ่นเลย
กระเทินได้จูบก็เอาให้มันเบิดแล้วละ อัน คลิปนี้เฮามีเรื่องหนึ่งอยากสิเว้าเนาะ พอดีมีคนมาแนะนำหั้นนะว่าให้เฮานะ ถ้าอยากให้วิดีโอเฮาน่ะน่าเบิ่งน่าชมมากกว่านี้นะ เพิ่นให้ไปเบิ่งของคนที่เขาเจ้าทำยูทูบมา แบบประสบผลสำเร็จแล้วเนาะ ประสบความสำเร็จมาแล้วเนาะ แล้วก็คนคนนั้นน่ะ ขอบ่ออกนามเนาะ เพิ่นให้ไปเบิ่งวิธีการทำวิดีโอของเขาว่าเฮ็ดจั่งใดคนจั่งสิติดตามหลาย แล้วก็มีคนเบิ่งหลายเนาะ แล้วก็เพิ่นก็หวังดีหั้นล่ะ ก็ขอบอกขอบใจเพิ่นนำเนาะ แต่ว่าเฮาหั้นน่ะ เฮาบ่มักไอ้ไปคัดลอกแล้วก็ไปก๊อปปี้ไปเบิ่งของผู้ใดเนาะ เฮาอยากนำเสนอในรูปแบบของเฮา ก็คือในรูปแบบของเฮาก็คือ เฮาก็ถ่ายชีวิตการเป็นอยู่ของเฮาเอง แล้วก็การอยู่การกินของเฮาเองในรูปแบบของเฮาเนาะ เฮาบ่ได้หวังแบบสิหวังร่ำหวังรวยขนาดแบบไปเฮ็ดคือเขาหั้นนะ หวังร่ำหวังรวยไปเฮ็ดคือเขาเนาะ อีกอย่างก็เว้าตรงๆเลยนะ ก็เบิ่งแหน่แหม ระหว่างช่องของเรากับช่องของเขาน่ะเนาะ ช่องเราก็แค่อยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ช่องเขาน่ะมันท่องเที่ยวอันนั้นน่ะ มันไปทั่ว AEC ไปเบิด ช่องเขาน่ะมันท่องเที่ยวทั่วทีปทั่วแดน ไปทั่วทีปทั่วแดน อันนี้น่ะเราน่ะอยู่กับที่เนาะ มันก็เลยเฮ็ดบ่ได้คือเขาดอก แล้วก็อยากให้เบิ่งแหน่สภาพเราน่ะ เรามันจนเนาะ เราบ่มีเงินคือเขา ก็เบิ่งติล่ะ เขาน่ะได้ขับรถยนต์ เราน่ะได้ขับมอเตอร์ไซค์ฮ้างน่ะ ก็เบิ่งแหน่ บ้านเขารวยส่ำใด และกะอิหยังวะ บ้านเขารวยส่ำใด แล้วก็เบิ่งติล่ะ บ้านเราน่ะมันเก่าส่ำใดหั้นนะพี่น้อง อยากให้เข้าใจกันตามนี้เนาะ แล้วก็ขอบใจเพิ่นนำกัน และที่มาแนะนำให้นะ แต่เราน่ะ ก็คือเราอยากนำเสนอในรูปแบบของเรา แบบลาวๆ ลูกทุ่งลูกทุ่ง บ้านนอกบ้านนอก บ้านนอกคอกนา นำทุ่งไร่ทุ่งนา ไปแบบนี้ล่ะ บ่ขอเฮ็ดไปตามคนอื่นดอก เป็นตัวของตัวเองน่ะดีแล้วพี่น้องเอ้ย และก็บาดนี้เรื่องคอมเมนต์เนาะพี่น้อง เรื่องคอมเมนต์เด้อ บางคอมเมนต์ก็คอมเมนต์บ่ดีปานใดเนาะ แต่ว่าไอ้ที่เขามาคอมเมนต์บ่ดีน่ะ มันบ่สามารถบั่นทอนจิตใจเราได้ดอกเนาะ เพราะว่าเราบ่ถือสาดอก แล้วแต่ผู้ใดอยากคอมเมนต์ก็ได้ เว้าตรงๆก็คือเขาเข้ามาคอมเมนต์ด่าหั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็เราบ่สนใจดอก เราคิดว่าอิหยัง คิดว่าคนบ่มีตัวตนน่ะนะพี่น้องเนาะ ก็มีแค่นั้นแหละ อยากเว้าในคลิปนี้เนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่นำน้อง ก็อย่าได้ถือสากันเนาะ เราก็เว้าไปตามความจริง แล้วก็เว้าไปตามความคิดของเรา มื้อนี้ก็สิได้ดำอีกพี่น้องเอ้ย ถ้าเกิดว่าฝนบ่ตกมานี่ก็คือหยุดไป ก็คือบ่ได้ดำ สูบน้ำดำแล้ว แล้วก็ถ้าฝนบ่ตกนี่ก็คือพักผ่อนไปซะก่อน แล้วก็รอน้ำฝน อันนี้นะบ่รอแล้ว บ่ง้อเทวดาแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ง้อเทวดาแล้วตอนนี้ จัดการน้ำเอง มันก็ยังบ่ทันงามปานใดพี่น้อง เพราะว่าข้าวยังบ่ทันใหญ่เนาะ ข้าวยังบ่ทันใหญ่ก็เลยบ่ทันงามปานใด นี่เราหาก็ออกมาจากบ้านเด้ แล้วก็สิมาดำนามื้อนี้ ออก ยาม อั่น กลางเว็นน่ะ เป็นบ่าวโนนสูงพี่น้อง และยามกลางคืนน่ะเป็นบ่าว อั่น บ้านนาโมง อยู่บ้านนาโมง เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาว เนาะ พู้นน่ะ ทุ่งไร่ทุ่งนา และก็แนะนำเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้น่ะเถียงนาเด้อพี่น้อง บ่แม่นเรือนเด้ เถียงนา เถียงนา ได้เข้าใจว่าเถียงนาหรือเรือน เพราะว่าหั้นนะ หลายคนก็ยังบ่เข้าใจเนาะ อธิบายให้กันได้รับรู้ เถียงนาที่ข้าน้อยเคยกินข้าวหั้นแหละ ที่ถ่ายคลิปกินข้าวหั้นแหละ ถ่ายอยู่ในเถียงนา มาดำนาช่วยกันเด้อพี่น้อง ทั้งใกล้และทางไกล มื้อวานนี้น้ำเต็มไร่นาตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เราสูบลงมาจากหนองพู้น แล้วก็เต็มเลยสองไร่นี้ มาเพราะว่าบกเบิดแล้ว ยังยากดำนาอยู่ตอนนี้เนาะ ฝนก็บ่ได้ตกหั้นนะพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกก็เลยบ่ออก ก็เลยบ่ได้ไปเก็บให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ไป เฮาก็สิขึ้นไปเตรียมตัวลงมาดำนาก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขาสิปล่อย เขาสิปล่อยแล้วปล่อย <laughs> ให้เขาดำ เจ้าก็ยืนถ่ายเซออยู่ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซะเกิน ขอบบุญขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามาเบิ่งข้าน้อยเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คน ขอบอกขอบใจพี่น้องทางฝั่งลาวเฮานำ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณทางพี่น้องฝั่งไทยนำ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนำเนาะ ไปเลยเด้อบัดนี้เด้อ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตาม